เป็นไงบ้างครับครับก็ก่อนก่อนอื่นก็แสดงความดีดีก่อนนะครับแสดงความดีกับทางสยามแล้วก็ครับที่เปิดร้านชูโร่ครับก็รู้สึกยินดีครับที่ได้มาร่วมงานจริงๆเรามองไหมว่าอันไหนไอซัซอรี่เนี่ยบอกกับเราเพราะว่าเราก็ถ่ายแบบนี่ครับจิววองชีครับก็ใส่ใส่จิววองชีครับรู้สึกว่าจริงๆหลายๆหลายๆแบรนด์ก็ชอบครับแต่วส่วนตัว เรารู้วันนี้ใส่เจลออบนีครับเท่มากคิดว่าอะไรที่สําคัญสาหรับเราอะอนตี้ในร่างกายเสื้อผู้นกระเป๋าอรือจริงๆผมว่าถ้าแบบเราจะใช้ของทุกวันอะไรเนี้ยเราก็ใช้กระเป๋าละกันนะครับแต่กระเป๋าเมื่อกี้ถามคุณความปแล้วเราไปใส่ชอปป็อปบ้างไหมใายช็อปครับแต่ว่าจะพยายามไม่ช็อปเพราะว่าเราเราจะพยายามแบบไม่เดินห้างบ่อยละกันับเพราะว่าถ้าเดินห้างบ่อย,อยเนี่ยมันจะมีของดึงดูดดึงดูดเราเยอะเลยนะ ก็จะเสีย่ยงเงินเยอะแต่ว่ากระเป๋าก็คือแบบว่ากระเป๋าเต็มบ้านนะครับไ <c oughs> อ้นาทีปาก,กาด้วยคำบอกฝากฝากให้คนมาช็อปคำบผมเนี่ยก็ฝากฝากถ้าใครมาสยามพารากอนนะครับก็สามารถมาที่รัาพอร์ได้นะครับก็ที่อยู่ที่ชั้นเอ็มของสยามพารากอนครับมาเดินเลือกของซื้อได้เต็มที่เลยคร,ครับเอาเรื่องเวนเดย์ขอนเวนเดย์ครับครับเป็นยังไงบ้างอืมก็ถือว่า จะพูดยังไงดีไม่งั้นพี่ถามเลยซีนแรกที่ต้องแก้พาวิ่งเขินครับเล่าซีว่ามันเป็นยังไงทำไมถึงจะต้องถอดกันขนาดน้จริงจริงจริงตัวพาลีมันจะเป็นตัวค่อนข้างสนครับแล้วก็เราก็ไปอยู่กับแบบเหมือนไปอยู่กับแฟนคนอื่นอะไรเงแล้วเราก็แบบโดนโดนเขาโดนเขาจับได้ก็เลยแบบวิ่งหนีมาก็ไม่ทางที้ใส่สภาพก็มาในสภาพที่ไม่ค่อยพร้อมวิ่งเท่าไหร่ตอนดีพวกคนถามเาอยากได้แบบนีน อยากได้แบบวุ่นวายที่สุดมันเขินนะเขินนะเขินมากเพราะว่ามัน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 แบบมันถอดหมดเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่ามันมีบ็อกเซอร์นะมีบ็อกเซอร์แล้วก็วิ่งกับน้องโอมอะไรเงี้ยแล้วแล้วหมูนผมก็กำลังอยู่ในช่วงมุ้งมิ้งอะครับผมแล้วก็น้องโอมเข้ามาในหุ่นที่เพอร์เฟกต์เข้ามาแน่นแล้วมาแน่นแล้วผมมามาประมาณนุ่มนิ่มแล้วกันจริงๆมันวิ่งนานไหมกี่เทคไม่นานครับนานกับเดียว จริงๆแล้วเรามองหุ่มโคมยังไงบ้างพอเห็นเขาแบบว่าโอ้โหมาเต็มไม่เผื่อแผ่เราเลยก็มองแล้วก็ทําใจเลยเขาเออคือแค่นั้นพอหรือว่ามีอีกหรือว่ายังไงมันก็มีอีกเรื่อยๆนะแต่ไม่ได้มากกว่านี้นะครับจริงๆแล้วนี้อยากให้มันมีถึงได้แค่ไหนเทาโอมเลยไหมเพราะว่าเขาก็แบบไม่ไม่ผมขอแค่เราสุขภาพนะครั่อะไรก็พอแล้วเนีเราไม่อยากไปถ้าเราชอบจริงๆเรากอาจจะอยากไปทำแต่ว่าถ้าเราแบบไม่ได้ขนาดนั้นแล้วก็ พี่อยากสปอยว่าเขาเกมต้นของเรื่องทีง่มันจะเป็นแบบประมาณไหนผมว่าเรื่องราวของแต่และตัวละครมันก็แบบแหลกเรื่อยๆเลยครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีจุดจบของมันเองไม่อยากสกปอยเยอะใช่ก็มีเรื่องนึ่นตอนนี้เห็นว่าเราไปเริ่รมรวมแก๊งแตแล้วจะถ่ายจริงดแล้วสก,กายด้วยก็สกายใช่ไหมใช่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ไปเวิร์กช็อปครับก็รู้สึกว่าเข้มเข้มเข้มแน่นอนเพราะคาแรคเตอร์ผมก็แบบพีกอีกแบบหนึ่งของการแบบค่อนข้างค่อนข้างที่จะดุเลยแล้วก็ เนื้อเรื่องค่อนข้างแบบดูเดือดแล้วก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่แบบไม่ว่าจะแบบพวกบูแอคชั่นหรือว่าอะไรต่างๆเยอะมากจริงๆพอรวมตัวกันแล้วเป็นยังไงบ้างแก๊งเราอะกายแล้วก็รู้สึกว่าเท่ครับใช่รู้สึกเท่รู้สึกเท่ครับทำไมอะมันพอมันเป็นแก๊งผู้ชายอยู่ด้วยกันเยอะๆแล้วอย่างเต็มเหมือนว่าเรามีพ power เหมือนจะไม่ค่อยพูดแต่แต่ทุกคนก็พูดพูดจึ่งอยใช่พี่เคก็แบบว่าพูดแบบพี่เคพูดเก่งมากพูดเก่งพูดไม่หยุดครับไอพูดเก่งพูดเก่งต่กายอ่ะ สกายก็ผมว่าสกายเขาเป็นคนที่แบบเขามีระเบียบของเขามีวินัยของเขาผมว่าก็ก็เจ๋งดีเขาเป็นเหมือนที่เราคิดมาเหมือนว่าเราเจอเขาตามงานแบบว่างานอย่างเี้ตลอดเป็นเป็นเหมือนที่ผมชินนะครับก็ไม่ได้หวิดหวังอะไรรู้สึกว่าแฮปปี้ดีครับเออแต่พอรูปคู่ตลอดมาหลายคนก็เลยจับจิ้นกันว่ามันจะเป็นนักเลงหรือมันจะเป็นนักเลงวายไม่ไม่มันมันมันคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นเพื่อนรักกัน แล้วถ้าคนจับทิ้งกันไปจะยังได้มันก็เป็นก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่เกิดขึ้นในตามซีรีส์แล้วกันเพราะว่าเราเราให้มันเป็นโมเมนต์ของธรรมชาติอะไรนะ่าแบบใครจะจิ้นอะไรก็ก็เป็นความสุขของเขาอะไรอย่างเครับมันก็เป็นก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นก็ในเรื่องมันเป็นเพื่อนรักกันใช่ไหมอีกแล้วเพื่ออีกคนนึ่งก็ไปว่าแล้วถึงว่าอีกคนนึงก็ไม่กลับไม่ไม่ทำตามใช่ใช่มันก็เหมือนว่ามันทะเลาะกับสกายอะไรอย่างเงี้ยครับคำถามถึงที่ซอสสวารเสิบนิดนึ่งแต่บอลเป็นไงงบ้าย บอลก็ก็แพงครับไม่ไม่คือคืออย่าคาดหวังดีกว่าแต่ไม่อย่าคาดหวังในตัวผมอะผมอาจจะแค่วิ่งวิ่งไปแล้วก็มีล้มบ้างวันนั้นได้ได้เก็บภาพไปไหมครับวันนั้นเราล้มค่ะเก็บนะครับตอนล้มเนียนะครับเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องลงก็ได้นะครับเก็บไอะรครับลงไปแล้วเอาลงไปแล้วเหรอครับ ไม่เป็นไรครับหรือว่าถึงเวลาจริงเราจะซ้อมลงเพ่ให้มันดูหลอกจริงๆวันนั้นผมแค่เป็น acting ให้คนหลอกว่าไม่เก่งซึ่งจริงๆแล้วไม่เก่งใช่ถึงวันจริงไงก็ไม่ไม่เป็นไรครับให้น้องๆที่แข็งแรงเขาพอก็แต่เผื่อเราแบบอาจจะวันนั้นอาจจะแบบฟื้นขึ้นมาเสียหน้าไม่ได้เขาทุกคนก็แต่เดถ้าถ้าถึงเวลาเอาจริงเดี๋ยวผมโชว์แน่นอนไม่ต้องห่วงต้องแรงเชียร์เยอะแค่ไหนอะไรนะครับต้องแรงเชียร์เยอะแค่ไหนแรงเชียร์หมายถึงต้องเสียงดังแค่ไหนเราถึงจะรู้สึกว่าฟื้น คิดนานอะคิดนานไม่คิดไม่ทานแล้วไม่จริงจริงก็ถ้าผู้ตาดมันตรงก็ลงไปเต็มที่อยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่าน้องๆในทีมก็เต็มที่อยู่แล้วครับก็มีมีแวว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 ชนะเราอยากจะเราอยากจะซักโซนไหมอยากอยู่แล้วครับแต่ว่าไม่มีโอกาสเ่าไม่แน่ไม่แน่ใช่เดี๋ยวทำให้เต็มที่แน่นอนสีดําไม่ต้องเป็นห่วงครับแต่ก็ไม่ต้องฝากความหวังไว้ที่ผมครับแลวคือยังไงถ้าไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องฝากความหวังแล้วเราจะฝากอะไรกันงานนี้ได้บ้าง ฝากเชียร์ทีมสีดำแล้วกันเนาะใช่ฝากทีมแบ็กชาร์โดแต่ถ้าล,มล้มห้ามโพสถ้าล,มล้มห้ามโพสอะไรนะถ้ามีล้มเนี่ยห้ามถ่ายห้านะม,มโพสล้มล้มโพสได้ครับแต่เดี๋ยวจังหวะล้มเนี่ยผมเสยผมทีนึงก่อนนะแล้วเราฝากทำฝากอ่างเี้ในทีมเราในทีมเราทีา่รู้สึกว่ามันต้องทำประตูให้ถึก ใครฝาากได้้บงคิดนานขนาดนี้ไม่น่าจะมีใครไม่น่ามีฝักฝากกับทุกคนฝักกับทุกคนครับเราเราเน้นเป็นทีมเวิร์กแต่วันนั้นเราแค่ลองว่าใครจะเล่นตำแหน่งไหนดีได้คำตอบก็คือไม่มีความทีมเวิร์กเลยใช่ไปแบบไม่ดิ้นหวักไม่ดิ้นหวักมันแค่วันนั้นมันคือการลองเดี๋ยววันจริงเดี๋ยวให้คำตอบครับไม่เราต้องเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่แล้วก็ผมต้องต่อสู้นะโอ้โหว่าเราโกนฝั่งตรงข้ามใครที่รู้สึกว่า เ้ยไม่กลัวเลยครับผมทุกวันนี้ที่ผมมาเล่นบอลผมกลัวอย่างเดียวผมกลัวตัวเองล้มกับขามมีแบบขาแบบตะคิวกินอะไรอย่างเงี้ยผมกลัวอย่างงี้จริงๆพี่ถามจริงวันจริงนันนี้ไปไหมนเนี่ยนานนี้พุ่งหรืออยากไปแล้วจ้ะวันจริงผมไปผมผมลงแข่งแน่นอนไม่ต้องอห่วงเจออะไเนาะอะรนะครับเจอเจอจะจับบอนนลด้วยจับบอลมอนไม่เก่งอ๋อตอนนั้นแหละครับไปถึงว่าเลี้ยงบอลครับ จริงๆผมรู้สึกว่าผมถนัดปีกซ้ายแต่รู้สึกเริ่มจะได้ไปอยู่กองหลังแล้วยังยังเดี๋ยรออะไรม่จริงจริงวันนั้นเขาให้ผมกองหน้าแต่รู้ทีอยู่ข้างหน้ากันหมดเลยทุกคนอยากทำประตูใช่ทุกคนอยากทำประตูเพราะทุกคนมีความเขาเรียกอะไรอ่ะอยากทำให้อยากให้ทีมชนะมากขึ้นอะไรอย่างี้ทุกคนก็เลยขึ้นหน้ากันหมดไหนไหนก็ไหนๆละโอกาสถิงเลยดีกว่า ผมฉิงเนี่นะครับถึงความรงฆ์เขาจะกลัวไหมล่ะครับกลัวแล้วก็เตรียมตัวแพ้ได้เลยครับเราอนี่งนใจเลยครับอ่ลาอีกาดมันมีคาคมคาฉิงอะไรบ้างครับไม่ค่อยได้รู้มาเลยอ่ะพูดจากใจพูดจากใจนะก็ฝากก็ฝากทีมสีขาวนะครับก็ขอให้ทเต็มที่นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาผมก็แค่ ไม่พร้อมมันน่ากลัวอย่างที่และเราพร้อมมาวันที่23เราแต่ยีเจอกันแน่นอนทุกกีฬาผมมั่นใจทุกกีฬาว่าสีดำชนะแน่นอนครับฝากเชียร์สเปกชาร์โด้ด้วยนะครับผู้ซื้อทีมถูกไหมเท้าวถามพี่พอพี่คืออะไรนะชาร์โดอีโก้เนี่ยวันจริงจะได้ไปไหมเนี่ยโครไม่มาถามจริงวันที่สามต้องมีคิวมัดมีครับลงบุ๊กไว้แล้วจะมาว่าไปพี่อิมแพ็คนะ กฝากเหมนกันนะครับใครอยากมาดูถือว่าเป็นโชว์สตรีมว่าเป็นโชว์6ชั่วโมงเต็มเลยนะมีทั้งร้องเพลงดนตรีแล้วก็มีกีฬานะครับแบบสามารถเชียร์ได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับแต่ไงก็ฝากเชียร์สีดำด้วยเป็นหลักนะเพราะว่ามีอย่างนี้อยู่ยืนยันว่านนี้ไปานนี้ไปแน่ไปที่ไหนครับไปหัวมากที่ไหนงานจัดที่ไหน i m มแพคครับอก เวันนั้นเจอสายผมแน่นอนวันนั้นเจอผมแบบเล่นบอลแน่นอนไม่ต้องห่วงแต่เจ๊กี่นาทีค่อยว่ากันโอเคค่ะอบะเด็กอินเทอร์ครับ